พี่น้องครับเราจะทำอย่างไรเมื่อสิ่งที่เรารักพังลงต่อหน้าเราวงเล็บนะครับเพราะเรา
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์เราเจริญพรวันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสาม
สดุดีบทที่เจ็ดสิบเก้าข้อหนึ่งถึงสิบสาม
ข้าแต่พระเจ้า บรรดาประชาชาติได้ล่วงล้ำมรดกของพระองค์ พวกเขาได้ทำให้พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นมลทิน พวกเขาได้ทำให้เยรูซาเล็มเป็นที่ปรักหักพัง พวกเขาให้ศพผู้รับใช้ของพระองค์เป็นอาหารแก่นกในอากาศ ให้เนื้อผู้จงรักภักดีของพระองค์แก่สัตว์ป่าแห่งแผ่นดินโลก พวกเขาได้เทโลหิตของคนเหล่านั้นออกมาอย่างเทน้ำรอบเยรูซาเล็ม จนไม่มีคนฝังศพให้ ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่เยาะเย้ยแก่เพื่อนบ้าน เป็นที่ดูหมิ่นและเหยียดหยามแก่คนที่อยู่รอบข้าง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์จะกริ้วไปอีกนานเท่าใด เป็นนิจหรือพระเจ้าข้า ความหวงแหนของพระองค์จะไหม้ดังไฟไปอีกนานเท่าใด ขอทรงเทพระพิโรธของพระองค์ลงเหนือบรรดาประชาชาติที่ไม่รู้จักพระองค์ และเหนือราชอาณาจักรทั้งหลายที่ไม่ร้องออกพระนามของพระองค์ เพราะเขาได้ผลาญยาโคบ และทำให้ที่อาศัยของท่านร้างเปล่า ขออย่าทรงระลึกถึงความชั่วของบรรพบุรุษ แล้วลงโทษข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระกรุณาของพระองค์เร่งมาพบข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายตกต่ำมาก ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอด ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะเห็นแก่พระสิริแห่งพระนามของพระองค์ ขอทรงช่วยกู้และอภัยบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ทำไมจะให้บรรดาประชาชาติกล่าวว่า พระเจ้าของพวกเขาอยู่ที่ไหน ขอให้การแก้แค้นเนื่องด้วยโลหิตผู้รับใช้ของพระองค์ที่หลั่งออก จงปรากฏในท่ามกลางบรรดาประชาชาติ ต่อหน้าต่อตาข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้เสียงคร่ำครวญของเชลยมาอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอทรงละเว้นคนเหล่านั้นที่ต้องถึงตาย ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงตอบแทนเพื่อนบ้านของข้าพระองค์สักเจ็ดเท่าที่อกของพวกเขา สำหรับการที่เขาเยาะเย้ยพระองค์ แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เป็นประชากรของพระองค์ เป็นฝูงแพะแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จะขอบพระคุณพระองค์เป็นนิจ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกล่าวสรรเสริญพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์
พี่น้องครับการปล่อยปละละเลยจนทำให้ผลของความบาปทำลายสิ่งที่เรารักมันเจ็บปวดนะครับพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสามได้อธิบายภาพของเยรูซาเล็มเมืองแห่งพันธสัญญาสถานที่พระเจ้าทรงประทานให้ ถูกทำลายอย่างราบคาบ ประชาชนถูกฆ่า ศักดิ์ศรีถูกเหยียดย่ำ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบเก้า เป็นเสียงร้องไห้ของคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังเหล่านั้น แต่เสียงร้องนั้นไม่ใช่เสียงแห่งความสิ้นหวัง แต่เป็นเสียงที่มองไปที่พระเจ้า มีความเชื่อแม้ในความเจ็บปวด ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับ ท่ามกลางความเจ็บปวด เขากล้าที่จะร้องทูลกับพระเจ้า เปิดใจกับพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาในเวลาทุกข์ใจ พี่น้องครับ บทเรียนนี้น่าสนใจนะครับ แม้ว่าเราผิดพลาดล้มลง รับผลของความเจ็บปวด แต่หัวใจของเราเพ่งมองที่พระเจ้าได้ และควรจะมองด้วยสุดหัวใจที่นั่นจริงๆ แล้วก็ในข้อห้าข้อเจ็ดนะครับ บอกว่าการกลับใจที่แท้จริงนะครับ เขาไม่ได้โทษศัตรู แต่เขากลับมามองที่สิ่งที่เขาทำและผิดพลาด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สะท้อนว่าจิตใจของอิสราเอลเนี่ยได้เห็นถึงความผิดพลาดของตัวเองอย่างแท้จริง วิงวอนต่อพระเจ้า เขาไม่ได้โทษคนอื่นนะครับ หรือเหตุการณ์ หรือสิ่งที่ทำให้เกิดผลตรงนั้น แต่เป็นภาพของการหันกลับใจจริงๆของเขา พี่น้องครับ เวลาชีวิตของเรามีปัญหาชีวิตของเราพังนะครับ แล้วก็เรามองหาคนผิด หรือเราพิจารณาตัวของเราก่อน และมองว่ามีอะไรไหมที่เราทำไม่ถูกต้อง และบอกกับพระองค์ และในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนะครับ การร้องขอพระเมตตาเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ จุดศูนย์กลางของคำวิงวอนที่เขาร้องทูลกับพระเจ้านะครับ เพื่อถวายเกียรติกับพระเจ้าอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ หลายครั้งเมื่อเราเองนะครับ เผชิญกับผลของความยุติธรรมและการพิพากษาเนี่ย เมื่อเราเห็นการพิพากษามาถึงนะครับ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเสียงเรียกให้เรากลับใจ พี่น้องครับ ผมจำได้นะครับ แม่เล่าเรื่องของอาม่าของผมนะครับ ให้ฟังว่าสมัยตอนที่ท่านเนี่ยเป็นสาวเนี่ย ท่านอากงอาม่าเนี่ย อากงเป็นนายทหารยศระดับสูงนะครับ แล้วก็ก็ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย ตอนช่วงที่ที่ท่านเป็นหนุ่มเป็นสาว ท่านก็มีลูกนะครับ แล้วก็แต่ท่านชอบเที่ยวมากทั้งสองคนเนี่ย แล้วก็ยังไม่กลับใจกับพระเจ้าจริงๆ ชอบไปงานเต้นรำเมาหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ แล้วก็ปรากฏว่าในช่วงที่นะครับพี่สาวนะครับของคุณแม่กับคุณแม่เนี่ย มีเหมือนกับมีพี่น้องหลายคนนะครับที่ที่เกิดในช่วงเวลานั้น แต่ว่าปรากฏว่าแท้งเสียชีวิตตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ในช่วงเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อากงอาม่ายังไม่กลับใจ คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้อาม่าคิดว่าทำไมนะครับทำไมลูกนะครับลูกเล็กๆหรือว่าอยู่ในท้องเนี่ยแท้งแล้วก็แล้วก็เสียไปเนี่ยหลายคนจนกระทั่งเนี่ย อาม่าได้เห็นว่าเพราะว่าการที่ไม่กลับใจ แล้วก็อาม่าตัดสินใจกลับใจนะครับพอกลับใจปุ๊บเนี่ยก็ลูกคนที่ถัดมาก็คือคุณแม่ของผมเนี่ยแล้วก็มีน้องอีกสองคนเนี่ยปรากฏว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยคุณแม่อาอาม่ารู้ว่าพระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างแล้วและอาม่าได้กลับใจจริงๆสุดท้ายอาม่าก็มีโอกาสได้มารับใช้พระเจ้าแล้วก็ลูกหลานหลายคนก็มีโอกาสรับใช้พระเจ้านะครับจากผลของสิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีแต่ว่าสิ่งนั้นย้ำเตือนแล้วก็เรียกนะครับให้ให้กลับมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริง พี่น้องครับการเลือกของเรานะครับมีผลกระทบต่อเรา และคนที่เรารักแน่นอน ดังนั้นเราต้องเลือกให้ดีนะครับ พี่น้องครับบทเรียนในวันนี้นะครับสอนเรานะครับว่าในยามที่เราเจ็บปวดนะครับให้เราร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์สอนเรานะครับให้เราระบายความเจ็บปวดกับพระเจ้านะครับไม่ใช่ซ่อนหรือทนรับเพียงลำพังนะครับ แล้วก็อย่าปฏิเสธเสียงเตือนของพระเจ้า จงใช้โอกาสในวันนี้ที่มีนะครับที่ฟังเสียงของพระองค์อย่างตั้งใจและกลับใจ ให้เรารู้นะครับว่าความยุติธรรมของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อทำลายแต่เพื่อให้เราหันกลับ การลงโทษไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟู และนะครับเราควรถวายเกียรติกับพระเจ้า และพระเจ้าควรเป็นเป้าหมายในชีวิตของเรานะครับเพราะว่าสิ่งนี้จะนำเรากลับมาหาพระองค์ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม พี่น้องครับชาลส์ สเปอร์เจียนบอกไว้ว่าพระเจ้าไม่เคยละเลยเสียงร้องเรียกของผู้ที่หัวใจแตกสลายพระองค์กำลังเสด็จมาใกล้เพื่อช่วยกู้เรา พี่น้องครับเราร้องทูลอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเวลานี้นะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าข้าหลายครั้งในความดื้อดึงของเราส่งผลในชีวิตของเราและคนที่เรารัก หลายครั้งการสูญเสียที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ทุกข์ใจเศร้าใจแต่หลายครั้งท่ามกลางในสิ่งเหล่านั้น กลับทำให้เราเข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้านำสู่การกลับใจและการรื้อฟื้นขึ้นใหม่พระเจ้าครับท่ามกลางในเวลานี้ถ้าในความทุกข์ใจในปัญหาต่างๆที่เราแบกรับไว้ขอเปิดตาใจฝ่ายจิตวิญญาณของเราถ้ามีความบาปผิด และสิ่งที่เราไม่เชื่อฟังพระองค์ขอนำสู่การกลับใจการฟื้นฟูอย่างแท้จริงขอพระเจ้าสัมผัสเราทั้งหลายทุกๆคนอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเราตอบสนองกับพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับเรามีคำถามและอยากให้พี่น้องที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับคำถามมีอยู่ว่ามีสิ่งที่เรารักกำลังพังลงต่อหน้าเราเพราะการไม่กลับใจของเราอยู่หรือเปล่าและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเราจะเลือกตอบสนองอย่างไรพี่น้องครับพิมพ์เข้ามาด้วยกันนะครับประสบการณ์ที่เคยรับหรือว่ากำลังเผชิญอยู่นะเพื่อเราจะเรียนรู้และก็ก้าวผ่านไปด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรนะครับ พี่น้องครับอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ YouTube และ Facebook ของ CGN THAI และพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็แบ่งปันพระพรที่ได้รับนะครับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรกับพี่น้องพี่น้องสามารถที่จะส่งต่อนะครับแล้วก็มีส่วนในการอธิษฐานเผื่อแล้วก็ถวายทรัพย์เข้ามานะครับเพื่อเป็นพระพรกับคนอื่นๆอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ